ฮาย วันนี้งดออกกำลังกาย วันนี้เรามาอยุธยา ไม่ได้มาอยุธยานานแล้ว วันนี้มาไหว้พระ หลายวัดเหมือนกัน แต่ที่นี่เป็นวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นสถานที่เก่า สวยงาม เห็นไหม ฉันมาบ่อยนะ ทุกปี แต่ไม่เคยเดินมาด้านหลังเลย ปีนี้เดินไปถึงด้านหลัง เพราะทุกทีมาคนจะเยอะมาก ปีนี้คนไม่เยอะ ก็เลยเดินได้สบาย อืม น่าทึ่งมากเลย ที่คนสมัยก่อนนี่สามารถสร้างอะไรได้สวยงามมากเลย สวยไหม สวยและน่าทึ่งมาก ที่เมื่อก่อนนี่ไม่มีเทคโนโลยีอะไร ใช้มือสองมือ สร้างสรรค์ผลงานที่แบบ โอ้ น่าทึ่ง
หยุด หยุด
มาแล้ว จะกลับกันแล้วนะคะ บายบาย มีคลองด้วย
สวัสดิการมันดีมาก อย่างเงี้ยเป็นพันนี้บอกหักสามเปอร์เซ็นต์สมมติว่าเราหักสามเปอร์เซ็นต์บริษัทก็จะสมทบให้เราอีกสามเปอร์เซ็นต์
บายบาย
สรุป